ayutthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง ayutthaya แต่ก่อนนี้ ชาวไทย
สามแยก
ของแม่น้ำสมัยก่อนไม่มีถนนมีแม่น้ำขวามือคือแม่น้ำป่าสัก
อืม ป่าสักด้านนี้
ตรงกลางนี่สิ คือแม่น้ำลพบุรี
อ๋อลพบุรีอยู่ด้านนี้นะคะ
และซ้ายมือนี่นะ เป็นทางออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าจะผ่านคลองก็เรียกคลองคูเมืองหรือคลองสะบัว
อ๋อ ค่ะ
และนี่แหละครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นประวัติศาสตร์พม่าแต่ตั้งทัพอยู่ที่นั้น อันนี้ลูกวังหน้าของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ อยู่ด้านนี้
อยู่ตรงนี้วังจันทเกษมและก็มีเรื่องราวอีกน่าสนใจเยอะแยะจากเมืองประวัติศาสตร์ที่เราเป็นมรดกโลก
ค่ะ
เราควรจะรักษาความเป็นมรดกโลกเอาไว้ลูก
ค่ะ
เมืองเก่าของเรา
ประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีมาอย่างยาวนาน ต้องย้อนไปถึงสมัยที่เป็นเมืองหลวงเก่าของสยามประเทศ เป็นราชธานีอยู่ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ประกอบด้วย ห้า ราชวงศ์ มีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ โดยมีปฐมกษัตริย์คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่มีอายุยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย เป็นช่วงแห่งความเจริญสูงสุด ในปัจจุบันนี้ยังมีร่องรอยหลักฐาน ทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุต่างๆ ซึ่งแสดงถึงอัจฉริยภาพ และความสามารถอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษไทย และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า องค์การยูเนสโก โดยคณะกรรมการมรดกโลก ได้มีมติรับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ และได้ขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลก เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
Good Tips จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านสามสายคือแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านทางด้านทิศตะวันตกและทิศใต้แม่น้ำป่าสักไหลผ่านทางทิศตะวันออกและแม่น้ำลพบุรีปัจจุบันเป็นคลองเมืองไปแล้วนะครับไหลผ่านทางด้านทิศเหนือแม่น้ำสามสายนี้ไหลมาบรรจบกันโอบล้อมรอบพื้นที่ของตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาไว้ตัวเมืองนี้จึงมีลักษณะเป็นเกาะครับ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทเกษมแต่ความจริงก็เป็นวังเขาเรียกว่าวังหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ
พระนเรศวรท่านประทับอยู่ที่นี่